ลูกก็รอไปหาผู้หญิงก็นอนน้ำนอน
เวลาตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าครับพี่น้องครับเกิดเหตุการณ์ ดีครับพี่น้องที่เจอก่อนนะครับ ว่า มันเกิดจากหยังครับ นี่ทีมงานเขานะครับซอยกันนะครับซอยกัน แต่ว่าอาการบ่หนักครับ อาการบ่หนัก สายพานนะครับ สายพานเครื่องปั่นมันไป หะครับไอ้ตัวท่อนะครับ มันก็เลยเฮ็ด
เดี๋ยวก็รู้
ให้น้ำมันหัวนะครับ พอดี
เดี๋ยวก็รู้
ไม่เห็นก่อน พอดีไม่เห็นก่อนก็เลยได้เฮ็ดใหม่
บ่อยู่กับหัว
นะครับ คนเฮ็ดมีอยู่3คนครับ แต่ว่าคนให้กำลังใจนี่ประมาณ
จะยังไงค่อย
100นะครับเขามาซอยกันนะครับ ทีมงานเขา
อันนี้ดีที่สุดแล้ว
นะครับ อันนี้วันเกิดของ
เนี่ยนะ
นะครับ Happy Birthday วันเกิดเครื่องปั่นดาวเครื่องปั่น
ครับ ครับคุณ
ไปแทงรถหน่อย
ปั้น ปั้นหม้อน้ำแตกครับ
วันหมอน้ำแตกสายหัว สายหัว
สายหัว
นี่ทีมงานเขาครับ
มันแข็งเร็วทันใจ
คิดว่าบ่เกิน20 นาทีแล้ว นะครับบ่เกิน20 นาทีกันแล้ว
ฟองไหลนี่เนาะน้ำมันขาดไหลไหม
อันนี้ควายออกอันนี้ควาย
นี่เบิ่งนะครับนี่ต้นเหตุไหมตอนนี้คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ล้นเนี่ยบ่แม่นจุดเด้ เพราะมันมีความห่อนนะ
โอ
ล้นบ่แม่นจุดนะ
้มีแต่สร้างนะครับของผมเนี่ยครับอยู่เนี่ยบ่ธรรมดา
คันผู้ใดพุ่งมานี่ต้องไปถึงไปตรวจเงียวเลยเด้นี่
เศร้าไปเลยกับไฟนี่
เอาปลามา
สิมาผู้ถือกับไฟมา
โอ้ย
โอ้
เนี่ย
สังเกตเบิ่งจับกับไฟน้ำพ่นนี่นะ
นะ
อันนี้บ่คือ
บ้านผู้ใด
เอามันเป็นเตาแก๊สเดียวหอดไหม
บ้านผู้ใดกินต้มไก่อยู่ไหมผู้ใดกินต้มไก่อยู่คือเสากินเร็วแต่เนี่ย
เตาแก๊สไหมเอาไปใช้เอาไปขางเตาแก๊สดีกว่า
เนอะ
ขางเตาแก๊สขางเตาแก๊ส
เจ้ ทางมันห่อนมันก็แห้งนี่นะ
ครับเสร็จแล้วครับ อันเดียวนั่นแหละครับ พี่น้องที่มันเป็นอยู่นะครับ
อย่าให้น้ำยาย่อยหนีเด้อ
เอาทั้งมีไฟอยู่ โอ้โถไอ้กินไม่กินยังลูก ขนมปัง โอ้โถกินแล้วลูกเขาบ่
กิน
ฮะ นอนนะ
บอกว่าอะไรวะอย่าไปแช่งนะอย่าไปแช่งมันเหีย
เอา อันนี้คือ <laughs> ชั่วคราวนี่ครับพี่น้องชั่วคราวเฮ็ดชั่วคราว
ไฟตัวนี้
ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอดขนาดครับชั่วคราวครับชั่วคราว นะครับ เห็นปัญหาแล้วครับพี่น้องเห็นปัญหาแล้ว เห็นปัญหาแล้ว ว่า เห็นปัญหาแล้ว นะครับ เอาคุณกินคุณที่กินเบอร์ได้สิครับมื้อนี้ไหน <laughs> นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วปัญหา ดีครับที่มีคนเห็นก่อนครับพี่น้อง บ่อย่างสันน้ำบกนี่เครื่องปั่นมีอันตราย นะครับ ทีมงานเฮา บ่เกิน10 นาทีคิดว่าน่าจะแล้ว ของพ่อมีอยู่ จากดับมันก็จะเป็นจังซี่แหละครับมือนึงคือ ว่าไงลูก
พ่อคะพี่เอกมาหา
เดี๋ยวครับผม เอาครับพี่น้อง เอาผมมีปัญหาครับ ขอเวลาอีก10 นาทีนะครับ ได้แน่นอน เจอปัญหาก่อนครับพี่น้องดีโชคดีครับที่เห็นก่อน โชคดีที่เห็นก่อนนะครับโชคดีที่เห็นก่อน โชคดีที่เห็นก่อน พี่ โอ้ทีมพระเอกขนาด
โอ้
นี่อย่างว่าคือมีไฟคันนี้คือมีไฟเหรอ
บ่กล้านี่เลย
ความเจริญมาให้มาฮอดครับพ่อ
โอ้คือมีไฟวะ อยู่บนอื่นเขาก็มีไฟอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มหนาเขียวแล้วครับพ่อหายใจบ่ออก
เอา แต่งหน้ากันแต่งหน้าไปครับทีมงานพระเอกเขา น้องแนนนะครับอยู่นี่น้องแนนเปรียกเบสเปรียกภูมิครับพูดนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง มวนกรุ๊ป ร้อยคิวเหลือครั้งเดียวนะ
ให้มาทอกันเลยครับ
อันนี้ตั้งอยู่หนาอยู่ในรถครับ ทั้งพี่มาเบิ่งทั้งพี่ครับเป็นยังไง ทั้งพี่ เอาทั้งพี่คือมีไฟวะ นอกจากที่แต่งหน้าอะไรวะ
คันนี้พิเศษนะคะ
โอ
ไฟ้จากเสียโอค่ะ
เอา เอา อีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยครับได้เปิดเครื่องครับไม่เกิน10
ไฟจากเสียโอ
นาที สายพานมันรั่วลูกสายพานกับหม้อน้ำมันรั่ว ปิดระบบไปจักหน่อยครับปิดระบบไปจักหน่อย แต่ว่าหน้าเวทีบ่ได้เป็นหยังเลยครับ <laughs> หน้าเวทีบ่ได้เป็นหยังครับยังแจ้งสว่าง นะครับ ครับผม ขอเวลา10 นาทีครับ รู้จักปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากหยังนะครับ10 นาทีเท่านั้นครับผม ย่างกลับไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง สายพานไปฮูกับ โตยาง ท่อน้ำ
แตกอยู่นะ
มันรั่วมันรั่ว ลูกๆแล้วคนก็มีไฟบางคนก็บ่มีครับ ผู้ใดมีความสามารถพิเศษแต่งหน้ามืดๆก็ได้ลูกเอาเลยลูก เสร็จแล้ว <laughs> ไม่เกิน10 นาทีลูกไม่เกิน10 นาทีครับ
หันหาบ่อยมันหัก
สร้างคิดเพิ่งเอาวันเบี้ยงแม่งเลย
มันใหญ่โพด
มันเป็นได้เขาเสีย
มันใหญ่ซ้ำไหนมันเถอะ
ดึง
มันเป็นยาง
ไอ้
มันเป็นยางพันเล็กเลยเข้าไปได้บ่
ใหญ่
เขาดึงกับไม้บอ
อันนั้น
เดี๋ยวเอาพวกกันตัด
เดี๋ยวเอา
ใส่มือใส่มือ
ชัวร์เข้า
แมน
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
ชัวร์เข้า
เขาก็ดึงเอาเสียกดึงขึ้นมาไปจากนั้น
แจ๋ว โอ้ยแบกน้ำมาเติมลูก
ใส่ไปชัวร์เข้าแต่ว่าใส่ชัวร์โคตร
เมื่อหลัง เมื่อหลัง
แบกน้ำเติมเลยถังน้ำ
มันมีสำรองอยู่รถคันหนึ่งเขากำลังถอดให้อยู่
เออคือ
เขาใส่มาบุเถือกตัวนี้ แม่นเขาใส่มาบุเถือก
ฮะ
มันงอทับกันน่ะ โอ้ยเนาะ
แต่เจ้าของมันเด้อคนเดียวก็ได้
ไม่ได้เบิ่งแล้วไปติเขางูฟ้าละมาเลยติ
เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยว
ไม่น่ามีปัญหาครับ แสดงว่าเขาเอาไอ้ขอต่อไม้มาเป็นบ่
ขอตัวไม่มันใหญ่พอ
อ๋อบอสตัวนี้ไหม
เอาซีเมนต์เหล็กตัวนี้เอาซีเมนต์เหล็ก
อ๋อ อ๋อแสดงว่าของเก่าเขา
ของเก่าห้องซีเมนต์เหล็กใส่
อ๋อพ่อพางครับเสียโอลงกระถาเรียบร้อย
แล้วก็ยาง
เพราะว่ามตูคนหนูไปเก็บเป้าใช่ไหม
เอาพยาบาลขอดให้น้ำ
นี่ไป
มีแล้วน้ำมีแล้วมีแล้ว
เอาขึ้นไปขึ้นไปเอาพยาบาลขอดเอาขึ้นไป โอ้ยกะเอาผู้นี้น้อยขึ้นไปแล้วสู
น้ำขวดน้อยซิเนาะ ปล่อยออกงันบ่หน่อยได้น้ำอ่ะ
มันมากลับมาหอดกินน้ำหันนะ
แต่เบิ่งเปียง อ่ะเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้
นี่ยี่สิบปล่อยมาเนี่ย ใส่ไปอีกเด้
หรือว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ
ปล่อยออกมาเลยดิ มันต้องใส่น้ำร้อยเย็นพร้อมเด้
มันกำลังสอบอยู่
มือนให้เราไปซื้อน้ำ
นี่พ่อเจ้าของ
เปลี่ยนไปหมดเลย เรือเปลี่ยนไปเลย
เจ้าของ
เออ
ยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ย
ใส่เครื่องไฟสำรองครับ
ทีวีหาอะไรหาอะไรครับ
หน้าไฟครับ
ฮะ
หน้าไฟครับ
ผมมีเหมือนครับ
ไปช่วยสิ
ครับ
นั่น จับมือจับไม้เขาอีกแล้ว
มันก็จะเอาเอียงพ่อมันมืดปานใดก็ยังไกลมาอยู่เนาะ
นี่ครับนิกกี้ศรีสกล เรามักผู้บ่าวคอนไว้เลยครับผม
เหยียบตีนผมไปพร้อมครับนี่
นะ
เหยียบตีนผมไปพร้อมไว้ผมหนีพร้อม
นั่นเบิ่ง ตัวอย่าง
อัน
บัดนั้นว่าป่วย
<laughs> พ่อหนูกับป่วยอีหลี หนูป่วยจิต
เพราะมันอยากให้เขามาเห็นใจบ่เนาะ
อันไหนก็ว้ายไม่เห็นใจก็อีตาย
หลามาเบิ่งแล้วดูๆเด้อ เบิ่งแล้วไว้ดีๆจริงๆแล้วลองเพลงล็อกเด้อ
ส่งมาจากเรื่องก็บ่
เอาพูดได้เลย
ครับ
นั่นแม่อยู่ข้างหลังมา
โอ้ย
ให้เห็นแต่แขว สนุกสนานครับ
ปาดคนน้ำ10 บาทปาดแต่คนมันแหม่ เพราะว่า พอเอาน้ำอันขวดน้ำเปล่า10 บาทปาดแต่คนมันออกชื่อนี่ไหม
โอ้ยเก่าให้กีวีปาดเนาะคือไว้คนอื่นปาดสันเด้ เอาให้คนต่างชาติปาดมาดิไหมกีวีพะนะ ได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้รุ่นกันนี่ครับผม เอาช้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 าไม่รีบลูกมีเวลามีเวลาอีก1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมง ไม่รีบครับไม่รีบครับเอาแบบชั่วๆเอาแบบชั่วๆไม่ต้องฟ้าวครับ
รอเติมน้ำ
เขาเล่น 3 ทุ่ม
เติมน้ำก็เรียบร้อย
เดี๋ยว ไฟเป็นยังไงเนี่ยครับบ่เห็นหวังเรียกอยู่เพื่อน เห็นบ่
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเหลือแต่ประกอบไม่พอครับเหลือแต่ประกอบ
เพีย
กับเติมน้ำเนี่ยสำเร็จแล้ว
เสียงเห็นตึง
เตรียมประกอบเลยครับเติมน้ำหมดแล้วสำเร็จแล้ว
ช่าง เดี๋ยวไปเอาเสื้อพ่อไปเดี๋ยวแจกฟรี <laughs> ทีมงานเขาครับคนที่สอบนี่ก็เป็นช่างของรถบัสนะครับช่างของรถบัส ตอนนี้ใช้เวลาซ่อมไปแล้วที่พ่อไล่ก็คือตอนนี้11 นาที นะครับผ่านไปแล้ว11 นาทีนะครับ ตอนนี้เวลา
ยางไปดึงไว้
2 ทุ่มมีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง นะครับ
เอายางไปดึงไว้วะ
มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ เขาใส่เวลาซ่อม ก่อนหน้านั้นที่พ่อ ทายคือประมาณ5 นาทีคงจากสาเหตุมันนะครับ
ฮะของมันเด็ งั้นเขาต้องไปแปลงนี้
สายพานเลยเอาเลยฮะสายยางเลย
ไปแปลงนี้
น้ำเลยแตก
สายพานมันตรงบ่ ตรงร่องบ่ ตรงร่องนี่ดิ กำลังจะบอกว่าให้ เอาร่องสายพานหนีไปทางอื่นนะ
ไม่มีร่องเดียวเดียว
เอา
ทำถังพอแล้ว
ฮะ
มีร่องเดียว
พอได้ไปพอได้ไป
ตอนนี้ถ้ามีสองร่องสักใส่ร่องเดียวร่องหน้าเลย
เอา
ต่อไปก็เติมน้ำครับวันนี้ครับต่อไปก็เติมน้ำ
เต้แปลงเต้ บอกมันคือว่าดักพวกกากๆกันว่าโอ้นิ่มน่ะ
ไปทางเพียงอยู่
ไม่มันติ
เรียบร้อยครับ ใส่ได้แล้ว
ไหวแน่บ่ได้เนาะ
ได้ไหมครับ
ไหลลงมองไหนมาเนี่ย ไหลลงน้ำมองไหนเนี่ย
ห่างอยู่
ห่างอยู่
ยิงเลย ยิงเลย
โอเคครับถือว่า
เรียก เลย
ได้แล้วครับผม
มันต้องได้ไหลลงน้ำบ่
ครับ ผ่านแล้วครับผม เอาเร่งเต็ม steam แล้วครับ
นี่ แล้วก่อน
ใช้เวลา ประมาณ20 นาที
ที่ว่า ชั่วข้าวจะว่าชั่วโคตรนะ ชั่วข้าวจะว่าใจชั่วโคตร ก็เนี่ย
ขอบคุณทีมงาน
โอ้ยแรงลองสายบ้านจ้า
สุขุสุคน ขอบคุณทีมงานนะครับสุขุสุคนไม่ว่าจะเป็นรถบ้านไม่ว่าเป็นหกล้อไม่ว่าจะเป็นคอนวอย น่าจะผ่านเอา
นะ อยากได้ยังไม่ได้มาเอา
ได้ไหม โอเคได้ไหม
นอกจากผู้ยิ่ง
ได้ไหม
มันไม่เกี่ยวข้องความ มันไม่เกี่ยวข้องความ ต่อไปว่าล่ะ
เอาเป็นนาทีเรียบร้อย เกเว่ไม่ต้องขึ้นไป อ่ะ พร้อม เรียบร้อยครับผม ใส่เวลาซ่อม20 นาที พอดีไปพ่อก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> ปกติขอบคุณทีมงานสุขุสุคนที่ซอยกัน พร้อม